สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ PremiumDrinks พามาที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีครับ กับภารกิจติดตั้งระบบกรองน้ำคุณภาพ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาน้ำให้กับลูกค้าในพื้นที่ ไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับงานนี้ลูกค้ามีถังพักน้ำบาดาลอยู่แล้ว แต่เนื่องจากต้องการแยกการใช้น้ำสำหรับทำสวน และใช้งานภายในบ้าน ทาง PremiumDrinks จึงออกแบบระบบกรอง แยกการใช้งานให้เหมาะสมที่สุด สำหรับขั้นตอนการติดตั้ง เริ่มต้นจากปั๊ม submerse ที่ทำหน้าที่สูบน้ำบาดาลขึ้นมาสู่ถังพักน้ำบาดาล ซึ่งเป็นจุดเก็บน้ำสำรองเพื่อความต่อเนื่องในการใช้งาน จากนั้นเราได้ทำระบบท่อแยก เพื่อแบ่งการใช้น้ำออกเป็นสองส่วน ได้แก่การใช้งานในสวน และการใช้งานภายในบ้าน สำหรับน้ำที่ใช้ภายในบ้าน จะถูกส่งผ่านปั๊มน้ำฮิตาชิ ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เพื่อเพิ่มแรงดันน้ำ ก่อนเข้าสู่ระบบกรอง PremiumDrinks ที่เราติดตั้งอย่างพิถีพิถัน เราได้ติดตั้งถังไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ถัง โดยถังใบแรกบรรจุสารกรองคาร์บอนและแมงกานีส ซึ่งทำหน้าที่ช่วยกำจัดกลิ่น สี และสารเคมีที่ปนเปื้อนในน้ำ รวมถึงช่วยกำจัดตะกอน สนิม และธาตุเหล็กที่มักพบในน้ำบาดาล ทำให้น้ำใสสะอาด และเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป ถังใบที่สองบรรจุสารกรองเรซิน ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในการลดความกระด้างของน้ำ ป้องกันการเกิดคราบหินปูน ช่วยให้อุปกรณ์และสุขภัณฑ์ภายในบ้าน ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น นอกจากนี้เรายังติดตั้งระบบเกลือสำหรับล้างสารกรองเรซิน เพื่อคงประสิทธิภาพการกรองให้อยู่ในระดับที่มีประสิทธิภาพสูงสุด น้ำที่ผ่านระบบนี้จึงสะอาด ปลอดภัย และตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยมครับ นอกจากงานติดตั้งถังไฟเบอร์ และระบบกรองที่เราเห็นกันในวันนี้แล้ว เรายังมีบริการอื่นๆ ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นระบบกรองน้ำดื่ม ระบบกรองน้ำ อาร์ โอ ที่เหมาะสำหรับธุรกิจ และโรงงานผลิตน้ำดื่ม ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ รวมถึงบริการติดตั้งโรงงานผลิตน้ำดื่มแบบครบวงจร เรายินดีให้คำปรึกษาฟรี พร้อมบริการติดตั้งทั่วประเทศ ด้วยทีมช่างมืออาชีพ การรับประกันยาวนานถึง สอง ปี หากใครสนใจบริการจากเรา สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์หรือไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกงานติดตั้ง แล้วพบกันในงานถัดไปครับ